มีนักการเมืองบางคนออกมาพูดว่าไทยเนี่ย แพ้ เขมรแล้ว ไม่ได้แพ้เลยครับ ผมถือว่า ยุทธการทางทหาร เขมรแพ้เราราบคาบ นะครับ ก่อนหน้าจะเกิดการปะทะกันขึ้นเนี่ย เขมรยึดครองดินแดนโดยมันอ้างแผนที่1:200,000ของมันเนี่ยเข้ามานะครับมันขึ้นมาบนภูสูงเนี่ย ลุกล้ำเข้ามานะครับเช่นภูมะเขือเนี่ย มันมาสร้างฐานไว้ถาวรเลยนะครับ ทุกแห่งเลยมันยึด เป็นแนวเลยนะครับ ไอ้เราก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีราวอะไร พยายามอดทนอดกลั้นมาตลอด พอเกิดเหตุ เราก็ ตอบโต้ เท่าที่จำเป็นนะครับเท่าที่จำเป็นตามสัดส่วน นะครับ เพื่อระงับยับยั้งไม่ให้มันปล่อยจรวด ส่งปืนใหญ่มา ทำลายบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาล แต่เขายังบอกว่า ไทยแพ้แพ้ตรงไหนครับ แพ้ตรงไหน ไม่ได้แพ้เลยสงครามข่าวสารที่บอกว่าไทยแพ้เขมรไม่แพ้เลยครับ ไอ้เขมรออกข่าวมาเนี่ยข่าวเท็จข่าวหลอกลวง นะครับ สังคมโลกเขา จับได้ว่ามันโกหก นะครับว่ามันโกหก มันลุกรานเราก่อนมันเริ่มเปิดฉากยิงเราก่อน นะครับมีพยานหลักฐานชัดเจน มัน เร็วกว่าเราเรื่องเดียว เรื่องขี้ฟ้อง <laughs> เด็กเกเร มารังแกประเทศไทยแล้วขี้ฟ้องนะครับ ของมันนี่อำนาจมันอยู่ที่ฮุนเซน อำนาจมันอยู่ที่ฮุนเซนคนเดียว อยู่ที่ฮุนมาเน็ต นะครับ และมันให้โฆษกมันคือไอ้มาลีอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ พลโทมาลีนะฮะ ที่เขาว่า เป็นกิ๊กฮุนเซนนะครับ พูด ฟ้อง ใน UNSC สหประชาชาติ มันก็ไปยื่นฟ้องก่อน ไอ้พวกนี้มันไม่หลับไม่นอนครับ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยมันไม่หลับไม่นอนจะสังเกตฮุนเซนเนี่ยกลางค่ำกลางคืนตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืน มันก็ออกมาโพสต์นะครับไม่รู้ว่าแม่น เจอตัวดีดอะไรเข้าไปหรือเปล่านะครับ โพสต์ไปเหมือนกับ วัยรุ่นใจร้อน นะครับไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย แต่ท่านทูตเราเนี่ยที่ประจำกับ UNSC เนี่ยนะครับ แถลงข้อเท็จจริง ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ด้วยความสุขุมนะครับค่อยๆพูดอธิบายนะครับโอ้โหแจ๋วมากผลงานแจ๋วมากนะชื่อท่านทูตอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอกหน้าหงายทั่วโลกเชื่อเรา ว่าเขมรเป็นผู้รุกรานเราก่อน แต่นี้มันก็จะชิงดำครับ เชิญผู้ช่วยทูตทหาร ที่ มันรู้จักนะครับ เชิญไปดูก่อน ไปดูสภาพความเสียหาย ก็จับโป๊ะได้อีกครับโป๊ะแตกอีก จุดที่มันพาไปดูสภาพความเสียหายก็คือที่ตั้งฐานยิงจรวด ที่ตั้งฐานปืนใหญ่ที่ตั้งกองกำลังทหาร นะครับมันอ้างว่าเนี่ยไทยเอาจรวดมาเอาเครื่องบิน F-16 กริปเฟนไปบอมมันเลยนะครับมันได้รับความสูญเสียนะครับ ไม่เห็นโชว์ศพประชาชนชาวเขมรเลยเพราะนั้นเราเนี่ยไม่มุ่งเป้าประชาชนไม่มุ่งเป้าชีวิตทหารเขมรเรามุ่งเป้าที่จะทำลาย ฐานปืนใหญ่ที่ตั้งจรวด ศูนย์บัญชาการทหารนะครับ แสบไหมเขมร วันนี้ไทย แก้ลำ ด้วยความเป็นผู้ใหญ่นะครับ ทางฝ่ายทหารกับกระทรวงการต่างประเทศกับทางรัฐบาลไทยแก้ลำ เชิญ ทูต จำนวนมาก 25 ประเทศรวมทั้งผู้ช่วยทูตทหารทั้งหมดเลยนะครับไปดูสภาพข้อเท็จจริงเมื่อวานผมไลฟ์สดไปก่อนนะครับผมรู้ว่าวันนี้เขาจะมีการไปตรวจข้อเท็จจริงไปดูที่เกิดเหตุนะครับ ผมก็ไลฟ์สดบอกไปแล้วว่า อย่าลืมให้ญาติผู้เสียชีวิตตรงร้านเซเว่น ตรงร้านเซเว่นอีเลฟเว่นตรงปั๊มน้ำมันนะครับ เอาภาพผู้เสียชีวิตและภาพวันเกิดเหตุภาพวิดีโอมาขึ้นจอให้เขาเห็นของจริง ทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นที่ไปดูวันนี้นะครับพวกผู้ช่วยทูตทหารและทูตต่างๆนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนต่างประเทศเขาไปดูเขาเห็นข้อเท็จจริงเขาถึงบางอ้อเลยไอสัตว์เขมรมึงยิงเขาจริงๆยิงบ้านเรือนประชาชนจริงๆและจุดที่ไปดูตรงปั๊มน้ำมันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ ใกล้ฐานทหาร เราไม่มีฐานปืนใหญ่อะไรอยู่ตรงนั้นเลย มันส่งจรวดมา เข้าตรงนั้นนะครับพาไปดูตรงโรงพยาบาลนะครับเอาภาพขึ้นให้เขาเห็นดูเลยนะครับ ขอบคุณ พี่น้องชาวไทย ที่อยู่ในพื้นที่นะครับช่วยกันถ่ายภาพ กระจายภาพ อันเนี้ย เขาถึงบางอ้อครับ ว่าเขมร เป็นผู้ กระทำสงครามสู่เป้าหมายโรงพยาบาลบ้านเรือนประชาชน เป็นอาชญากรสงคราม ซึ่งจะต้องไทยจะต้อง ดำเนินการ ฟ้องนะครับว่า ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามนะครับ เป็นอาชญากรสงคราม ทำลายต่อเป้าหมายประชาชนนะครับของเราไม่มี นะครับ11จุดที่เรายึดมาได้พื้นที่เรายึดคืนมาได้นะครับไม่ได้ไปลุกลานแดนเขมรนะครับ เรายึดพื้นที่ ของเราตามแผนที่1 ต่อ 50,000 คืนมาได้เกือบหมด เหลือจุดเดียวที่ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับคือตรงปราสาทตาควาย นะครับตรงปราสาทตาควายเนี่ย เกือบจะเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับเหลืออีก50 เมตรแต่อเมริกาขอให้เราหยุดยิงซะก่อนนะครับณเวลาหยุดยิงเราทำตามสัญญาเป๊ะเลย แต่เราคุมพื้นที่บริเวณรอบปราสาทตาควายไว้ได้หมดนะครับ พื้นที่สูงข่มเราคุมไว้ได้หมดตรงนั้นทหารเขมรแม้ตั้งฐานเหนียวแน่นมาก ตรงนั้นทหารเขมรตั้งฐานเหนียวแน่นมากน้องๆทหาร ตำรวจ ที่อยู่บริเวณแนวชายแดนทหารพรานที่เข้าไปปะทะ ผมชื่นชมในความเสียสละ ของทุกท่านนะครับ ตรงจุดปราสาทตาควายเนี่ย ถ้าเราไม่ยึดถือกติกาสากลนะครับเราไม่ยึดถือกติกาสากลเรา F16 กิฟเพนไปบอมตรงปราสาทตาควายแล้วครับพรึมนะครับเอาคลัสเตอร์ลงไปเนี่ยคลิปเดียว เราจะชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับ แต่นี่เรายึดกติกาสากลกลัวทั่วโลกเขาว่านะครับกลัวเขาจะตำหนิเพราะเดี๋ยวมันควบคุม แรงระเบิดไม่ได้จะไปโดนตัวปราสาทตาควายเข้านะ และมันเอาที่ตั้งทหารบ้านเรือนประชาชนมาอยู่ใกล้ปราสาทตาควายเราก็กลัวจะไปถูก ตรงนั้นเราเลยไม่กล้าไปบอมตรงนั้นนะครับ ของเขมร ที่ภูมะเขือ เราก็ช่วยเก็บศพไปให้ ศพทหารนะครับ เพื่อจะส่งให้ ญาติพี่น้องเขาประกอบพิธี เขมรแม่ไม่ยอมรับครับ ศพนักรบเขาที่มาตายเพื่อ ตามคำสั่งฮุนเซนเที่ยวนี้เขมรบอกไม่ใช่คนเขมรมึงห่อศพใครมาให้ก็ไม่รู้ นี่หรือ ทหารเขมรทุกท่านผมรู้ว่าท่านเป็นทหารอาชีพ คนอย่างนี้จะมาเป็นผู้บังคับบัญชาคุณเหรอฮุนเซนฮุนมาเน็ต ขนาดท่านมาเสียชีวิต สมชายชาติทหารในสนามรบ ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตบอกไม่รับไม่ใช่ศพทหารเขมร แล้วที่นะ เสียชีวิตเกลื่อนแนวชายแดนเนี่ยนะครับจนฝูงอีกาบินกันว่อนไปหมดกินเหม็นลืมไปหมดนะครับ ผมคิดว่าชาวบ้านแถวบริเวณแนวชายแดนก็คงได้กลิ่นทหารไทยที่เฝ้าประจำจุดนั้นก็คงได้กลิ่นเรา หยุดยิงแล้วเราไม่เคลื่อนกำลังแล้วเราอนุญาตแล้ว ให้เข้ามาเก็บศพ ทหารเขมร มันไม่มาเก็บครับ ฮุนเซนมันไม่มาเก็บครับ มันบอกของมันตายไม่กี่คน นะครับที่ไปจัดงานศพนะ คือที่เป็นนายพลน่ะ เป็นนายพลเขมรนะครับ พวกทหารชั้นผู้น้อยมันปล่อยตาย แบบหมาเลย นะครับ แย่จริงๆท่านก็พึงสังวรไว้เถอะครับ ทหารเขมรครับ ท่านจะมาเสียชีวิตกับไอ้คนเลวๆอย่างฮุนเซนอย่างนี้เหรอ ประเทศไทยสิครับ ประเทศไทย ทหาร ที่เสียชีวิต ทหารที่ ขาขาด ทหารที่ได้รับบาดเจ็บ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทย พระองค์ท่านดูแล ทหารของท่าน ดูแลพี่น้องประชาชนพลเรือนของพระองค์ท่าน พระราชทานขาเทียมอย่างดีที่สุดนะครับขาเทียมอย่างดีที่สุดเนี่ยขาเป็นล้านบาทนะครับ พระราชทานเงิน พระราชทานยศ รับ ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์คือพระองค์ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด แล้วท่านดูเถอะครับทหารเขมรประชาชนชาวกัมพูชา ฮุนเซนช่วยอะไรท่านบ้างครับ ศพท่านทหารไทยช่วย เอาไปส่ง มันไม่รับ มันกลัวเสียหน้า มันสร้างเรื่องครั้งนี้มาเพื่อมันอยากจะให้มันเนี่ยเป็นวีรบุรุษ นะมันอยากให้มันเนี่ยเป็นวีรบุรุษอยากให้ฮุนมาเน็ตนี่เป็นแม่ทัพที่เก่งกาจ เข้ามารบแล้ว ปรากฏว่า ดินแดนที่เขมรยึดครองอยู่ก่อน โดนไทยตีคืนมาเนี่ย ผมว่าแม่นรวมอีกเป็นแสนไร่ นะครับ ไทยไม่ได้ลุกลานคุณนะ ไทยเอาดินแดนไทยคืนนะครับ ผมขอบคุณด้วยความจริงใจนะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านแม่ทัพนายกองต่างๆนะครับ ฮุนเซนมันทำอย่างเงี้ย ผมแนะนำ ฮุนเซนนะครับ คุณมเน็ตนะครับ แนะนำเอากระปี๊บครอบหัวเถอะครับ เอากระปี๊บเลยครับไอ้ฮุนเซนปี๊บสีแดงครับนะเดี๋ยวเขาจะจำไม่ได้มึงมีอำนาจหน่อยนะปี๊บสีแดงนะครับไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยปี๊บสีอะไรก็ได้นะครับอย่าไปสีแดงแบบพ่อนะครับและให้ญาติพี่น้องของทหารที่คุณสั่งให้เขามาเสียชีวิตในสนามรบเนี่ยเอาก้อนหินไปขว้างมันจะได้ไม่ไปโดนศีรษะคุณ นะครับคุณออกมาเยี่ยมทหารเปล่า ตอนนั้นทำใส่ชุดลายพรางออกมาเดิน ตอนนี้ออกมาเยี่ยมเขาหรือเปล่า เขาเดือดร้อน ประชาชนคุณไม่มีจะกินแล้ว โอ้ยเวรกรรม เวรกรรมของพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชานะครับ เราไม่ได้เกลียดประชาชนชาวกัมพูชานะครับ แต่เราเกลียดฮุนเซนฮุนมาเน็ต กับตระกูลเขา นะครับ นี่คือความเลวร้ายของฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะครับ เวรกรรมจะตามทันครับฮุนเซนครับ คุณสร้างรังรักเป็นอนุสรณ์กับประเทศจีนเขาไว้ หลอกให้จีนหลงเชื่อหลงรัก ไปยืมเงินเข้ามาเป็นแสนล้าน ถ้าคิดเป็นเงินบาทเป็นแสนล้านบาท ให้เขาไปลงทุนในประเทศคุณเต็มที่ บอกเขาว่าให้ สัญญา99ปีให้เขามาสร้างฐานทัพเรือเรียม ปรากฏว่าไงครับ จีนก็คิดว่าไอ้เขมรนี่มันรักกูแน่ ไอ้ฮุนเซนมันรักกูแน่ สร้างเรือนหอรอรักเขาไว้ ฮุนเซนแม่นให้ลูกชาย คนรองน้องไอ้ฮุนมาเน็ต ไปจูบปากกับสหรัฐเอาผัวใหม่เข้าบ้านซะแล้ว จีนก็อักเลือดเลยครับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านไม่ พูดมากอยู่แล้ว ผมเชื่อว่า จะมีการสั่งสอนเขมร ฮุนเซนในไม่ช้านี้จีนเป็นชาติมหาอำนาจอเมริกายังไม่กล้ากับจีนเลยนะครับ คุณไปแย่งเขาอะนะครับ ไอ้เขมรมันจีนเขาจีบเขาไว้นะครับ แอบได้เสียกันนะครับ จนเขมรแม่นตั้งท้องแล้วไอ้ห่าเสือกเอาผัวอเมริกันเข้าไปเนี่ยนะครับ <laughs> ผมว่าจีนกระทืบเขมรแน่ ตอนที่เวียดนามเคย ลุก เข้ามาทางประเทศไทยจีนยกกองทัพเป็นแสนคนประชิดชายแดนเวียดนามเลยนะครับ ประชิดชายแดนเวียดนามเลย นะครับจีนเป็นมหาอำนาจรบจริงนะครับ ผมว่าเป็นมหาอำนาจเทียบเท่าสหรัฐอเมริกากับรัสเซียเลยนะครับ แต่ดีครับ เรา อยู่นิ่งๆก่อน ดูเขาตบเขาตีกันนะครับดูว่าจีนเนี่ย จะกระทืบ อีคนทรยศ อย่าง ฮุนเซนอย่างไรนะครับผมว่ามึงเดินตูดบิดแน่ฮุนเซนเที่ยวนี้นะครับ มึงเดินตูดบิดแน่นะครับหลอกให้จีนเขาไปลงทุน หลอกให้เขาไปสร้างท่าเรือ เป็นรังรักอนุสรณ์ <laughs> หวังจะเสพสมกันปรากฏเสือกไปเอาผัวอเมริกาเข้าไปนะครับเชิญอเมริกาเลยบอกเอาเรือรบไปจอดที่ท่าเรือเรียมได้เลยไอ้เหี้ยก็จีนเขาสร้างให้มึงแล้วมึงไปกู้เงินเข้ามาเป็นแสนเลย ผมมองว่าชิบหายแน่ครับฮุนเซนเดินตูดบิดเที่ยวนี้แน่นะครับในสังคมโลกเขาก็จับได้แล้วว่าคุณโกหก <laughs> สังคมโลกเขาจับได้แล้วว่าคุณโกหก นะครับเพราะนั้นคุณโกหกเนี่ยชิบหายแน่ครับ นะ แล้ว ผมไม่รู้ว่า ตอนนี้มีใครเริ่มไปซ่อมบ้านให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือยังที่เขาโดนจรวดโดนระเบิดพังไปเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะครับ คือ ต้องไปทำโครงสร้างหลังคาให้เขากันฝนได้ก่อน ซื้ออิฐบล็อกไปก่อเพื่อให้มันกันโจรขโมยได้ก่อนนะครับส่วนข้างในจะฉาบจะทาสีอะไรนะอีกเรื่องนึงนะครับพี่น้องชาวภาคอีสานเนี่ยกินง่ายอยู่ง่ายนะครับไม่ใช่รอบอกเดี๋ยวจะสำรวจนะครับเดี๋ยวจะส่งนะครับจะขออนุมัตินะครับไอ้ห่าคิดเร็วทำเร็วหน่อยเถอะ นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมซ่อมทันทีเลย ระดมกำลังเท่าที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นนายกอบจ.ไม่ว่าจะเป็นสสสทหาอะไรก็ช่วยกันนะครับเอาเด็กนักเรียนมาช่วยกันนะครับ เป็นจิตอาสาเข้าไปช่วยกันนะครับนักการเมืองคนไหนพรรคการเมืองไหนเข้าไปช่วยซ่อมก่อน ไอ้ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ยังไม่เป็นไรครับ นะครับ เขาอาจจะมีประกันหรืออาจจะอะไรยังไงผมไม่ทราบนะครับแต่เอาชาวบ้านที่เขาไม่มีจะกินเงินแม่นไม่เหลือสักบาทหนึ่งอะนะครับเอากระเบื้องไปใส่ให้เขาก่อนให้มันกันฝนก่อนนะครับ ทำเร็ว ส่วนทางราชการจะชดเชยเขาอย่างไง หลังจากเราไปซ่อมให้ฟรีๆแล้ว พอทางราชการจะชดเชยให้เขาว่าบ้านนี้ 80,000 30,000 อะไรก็ให้เขาเป็นเงินสดไปในการดำรงชีพ ถามว่าสงครามครั้งนี้จบไหม ท่านฟังผมวิเคราะห์นะครับ เขาจะมีการประชุมกันวันที่ 4 5 6 7 4 5 6 นี่เป็นระดับพวกเลขาเจ้าหน้าที่พูดคุยกันของกระทรวงกลาโหมไทยกับกระทรวงกลาโหมเขมร วันที่ 7 ตัวรัฐมนตรี กลาโหมของไทยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับ กับรัฐมนตรี กลาโหมของเขมรลูกชายเตียบันเนี่ยจะมาคุยกันนะครับ ผมเชื่อว่า ไอ้เตียเซฮาลูกชายของเตียบันที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องโดนฮุนเซนสั่งมาว่า อย่าไปยอมมัน ต้องเรียกร้องเอาปราสาท ทั้ง4แห่งคืนมาเป็นของเขมร เรียกร้องเกาะกูดเป็นของเขมร ยึดแผนที่1:200,000 เขมรจะฟ้องศาลโลกไอ้สัตว์ไม่ต้องคุยหรอกมึงก็กลับไปเหมือนตอนที่มึงหาเรื่องประเทศไทยอ่ะ มึงก็ ยืนยันหาเรื่องตรงนั้น มันรบกันไปแล้วปะทะกันไปแล้วณเวลานี้ตรึงจุดไหนอยู่จุดนั้น มันต้องถอนกำลังรบออกไปเหลือแต่กำลังลาดตระเวนเพราะนั้นผมวิเคราะห์ว่า ไม่จบ นะครับไม่จบ นะครับผลการเจรจาไม่จบนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ทหารที่ตรึงอยู่แนวชายแดนโดยเฉพาะจุดที่ปราสาทตาควาย เดี๋ยวก็ มีการปะทะกันอีกรอบที่2นะครับเที่ยวนี้ต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ ตีลุกยาวๆไปเลยนะครับ ตีลุกยาวๆขับไล่ไปถึงจุดที่ตั้งฐานของมันทั้งหมดเลยนะครับ เตรียมตัว นอกจากรอเจรจาวันนี้วันที่1นะครับเหลืออีก6วัน6วันเนี่ยนะครับ เอางบด่วนเลยครับรัฐบาลนะครับ เอางบด่วนของรัฐบาลเนี่ย ไปซื้อ PSL 03เลยครับ ซื้อจากประเทศจีนเลย นะครับ เขมรมันมีอยู่5ชุดถูกทำลายไป1ชุด เหลืออยู่4ชุดนะครับเราไปซื้อแม่นสัก50ชุดเลยครับ PSL 03เนี่ย จีนกำลังโกรธเขมรอยู่ จีนเขาให้เกียรติคนไทยนะครับ จีนกำลังโกรธเขมรอยู่เราซื้อมาเราไม่ยิงใส่มันแล้วครับ แต่เอาไว้คานอำนาจมันถ้ามึงยิงใส่กูอีก4ชุดที่เหลือนะ กูจะปล่อย50ชุดที่กูซื้อมาใหม่ใส่มึง นะครับ คราวนี้เราไม่ต้องเอาเครื่องบิน F-16 Gripen ไปถึงบ้านฮุนเซนเลยกูจะเอา PSL 03ที่ซื้อจากจีนเนี่ย พุ่งเป้าไปที่บ้านมึงเลยไอ้ฮุนเซน นะครับ ผมเชื่อว่าจีนขายให้เรา นะครับจีนขายให้เรานะครับ อีกอันหนึ่งมันซื้อโดรน ไป10,000 ลำนะครับโดนทิ้งระเบิดด้วยโดนตรวจสอบด้วยตรวจสอบ เราซื้อแม่น 30,000 ลำเลยมากกว่ามึง2 เท่า นะครับ ประเทศไทยกองทัพไทยรัฐบาลไทย มีเงินมากกว่า ศักยภาพมากกว่านะครับ จะปะทะกัน เราจะต้องเตรียมอาจจะมีคนมาขวางนะครับว่าคุณจะซื้อมาทำไมไม่มีความจำเป็นนะครับไม่มีความจำเป็น ซื้อไปก็ไม่ได้รบกันเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำสงครามกันแล้ว ก็เห็นไหมเล่าเขาทำกันอยู่เนี่ย นะครับไว้ใจใครไม่ได้หรอกครับนะฮะไว้ใจใครไม่ได้ รีบจัดซื้อนะครับรัฐบาลเร็วหน่อยนะครับท่านภูมิธรรมครับคุยกับท่านณัฐพลเลยนะครับจะเอางบก้อนไหนก็ได้นะครับจัดซื้อเลยนะครับผมว่าอีกไม่กี่วันฉะกันอีกแน่นะครับ แล้ว ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนเนี่ย ซ่อมบ้านเนี่ยยังไม่ต้องทาสีทำดีหรอกครับ อาจจะโดนรอบสองอีกนะครับ อาจจะโดนรอบสองอีกนะครับ แต่เราทำอะไรให้เร็วหน่อยครับผมรู้ครับ ว่าระบบราชการมันจะช้านะครับ แต่สส ท่านสสครับตอนท่านไปหาเสียงเนี่ย ต้องใช้เงิน ซื้อเสียง คนหนึ่งประมาณ30 ถึง 60 ล้าน นะครับ30 ถึง 60 ล้านต่อคนนะครับ ผมว่าท่านเอาเงินจำนวนเนี้ย ไม่ต้องซื้อเสียงครับไปซ่อมบ้านให้ชาวบ้านมันจะได้ใจชาวบ้านแถวนั้นครับ ดีกว่าไปพูดสำนวนโวหารวาทกรรม ซัดกันไปซัดกันมานะครับ ผมอยากให้ชาวบ้าน ที่เขาเดือดร้อนเนี่ยได้มีที่ซุกหัวนอนครับนะครับใครจะทำก็บอกมาผมจะเอามาชื่นชม ในการ ไลฟ์สดของผมเนี่ยนะครับ ผมไม่เชียร์พรรคการเมืองไหนนะครับ ใครทำดีก็ดีนะครับใครทำไม่ดีผมก็มาว่าแล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองนะครับ ชื่นชมคุณหมอโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ คุณพยาบาลนะครับท่านออกมาพูดถูกต้องแล้ว ท่านเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องวิ่งหลบลูกปืนลูกระเบิด ท่านออกมาพูด ว่าท่านไม่ ต้อนรับ ทหาร ที่ไปยิงโรงพยาบาลท่านมายิงประชาชนชาวไทยท่านพูดถูก ผมอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับ บางคนบอกว่าจำเป็นต้องรักษาด้วยจริยธรรมของแพทย์ ตามสนธิสัญญาเจนีวา อย่างนี้ครับอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจสนธิสัญญาอะไรเนี่ยท่านไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวจะงง เอาว่าหากมีการรบพุ่งกันจริงๆเราบุกไปในเขมร เราบุกไปในเขมรแล้วไปเจอทหารเขาได้รับบาดเจ็บนอนร้องโอดโอยเข้าไว้นะครับได้รับบาดเจ็บหรือประชาชนเขาได้รับบาดเจ็บ เรามีอำนาจควบคุมพื้นที่นั้นเราบุกยึดจังหวัดเขาแล้วประชาชนเขาทหารเขาเนี่ยเจ็บ ไอ้อย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องรักษาตามหลักมนุษยธรรมจริยธรรมทางการแพทย์นะครับ หรือ จุดที่ปะทะกันเราไปเคลียร์พื้นที่เจอทหารเขาได้รับบาดเจ็บ ไอ้อย่างนี้ เราจำเป็นต้องรักษาตามหลัก มนุษยธรรมนะครับ แต่นี่มึงมายิงกูแล้วมึงหนีกลับบ้านไปแล้ว เดินกระเดกกระเดกกลับบ้านแล้วจะเข้ามารักษาไอ้อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องรับครับคุณหมอครับ นะครับคุณหมอครับไม่จำเป็นต้องรับครับไม่เข้าสนธิสัญญาเจนีวานะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องรับ นะครับ จะไปรับทางไงคนมันจะฆ่าเราอะนะครับ ไม่เกี่ยวครับ นะฮะ แต่ว่าท่านไม่ต้องปฏิเสธว่า ผมไม่รับรักษาคนเขมรนะครับเดี๋ยวเขาจะมองว่าแหมเป็นหมอยังไงไม่มีคุณธรรม บอกว่ารับครับ แต่ให้เซ็นสัญญาทุกคนครับ คนกัมพูชาที่จะมารักษาถ้าเกิดตุยไปหรืออะไรไป อย่ามาหาว่าหมอแกล้งพยาบาลแกล้งใส่ไซยาไนด์ให้ในสายยางหรือเปล่า ต้องยอมรับตรงนั้นก่อนนะครับ นอนอย่าให้ไปนอนในห้องพิเศษอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารชั้นไหนอะไรยังไง ให้นอนเตียงตรงทางเดินโน่น คนไทยก็นอนเตียงเสริมตรงทางเดินน่ะ ของมึงเนี่ยเฮียไม่ให้นอนสนามหญ้าก็ดีแล้วนะครับ ให้นอนสนามหญ้ากลางผ้าใบร้อนๆให้นะครับ มันจะได้ผอมปลอดเชื้อโรค นะครับรักษาตามสภาพเหมือนโรงพยาบาลสนามไปกางเต็นท์ที่เขากินเลี้ยงตามอบต.ให้อะ แล้วเอาเตียงไปให้ สำหรับต้อนรับ ไปกางเต็นท์อยู่ที่โน่น อย่าเสือกมานอนห้องแอร์ นะครับ มันก็อย่างนั้นอยู่แล้วตอนโควิดเราก็ตั้งโรงพยาบาลสนามอยู่แล้วนะครับเอาแยกครับ เพราะเราไม่รู้ ว่าใครเป็นใครเฮียสายลับปลอมตัวมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ครับ แล้วถ้าเกิดมี ใครไปสั่งว่าจำเป็นต้องรับนะ ก็รับครับรถพยาบาลวิ่งไปที่จังหวัดนั้นเลยครับ ที่สสคนนั้นนะที่เป็นคนเสนอนะครับหรือรัฐมนตรีคนไหนบอกว่าจำเป็นต้องรับเข้ามารักษานะก็อย่าไปรับโรงพยาบาลอุบลอุดรขอนแก่นสุรินทร์ครับ เอารถพยาบาลวิ่งไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดที่สสท่านนั้นเขาอยู่เลย ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะอึดอัดใจ ต่อไปเขาจะไม่ได้เลือกสสคนนั้นอีก นะครับ มันมีจำเป็นต้องรับประชาชนครับประชาชนที่เขา เจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะแต่ผมว่าต้องไปกางเต็นท์อบต.ไว้เลยนะครับกางเต็นท์เข้าไว้เลยสำหรับ หลักสิทธิมนุษยชนนะครับแยกกับคนไทยให้ชัดเจนไปเลยครับ แยกกับคนไทยให้ชัดเจนไปเลยนะครับ แล้วเกิดมีนักการเมืองท่านไหนแนะนำว่าหลักสิทธิมนุษยชนเราต้องรักษาเขาอะไรเขาก็เขาเป็นสสที่เขตไหนมันมีโรงพยาบาลอยู่นะครับ เอารถพยาบาลวิ่งไปเลยเขาไม่ได้บอกนี่ว่าต้องไปเลือกโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้นะครับ ช่วยรักษาเขาครับช่วยรักษาเขานะครับ ประชาชนจะไม่ได้เลือกสสท่านนั้นอีกนะครับไอ้คนที่ปากดีๆมันจะได้หยุดพูดซะบ้างนะครับ หยุดพูดซะบ้างนะฮะ พูดกันจัง ไม่เห็นบอกว่าในการเสียสละของทหารและ ความสูญเสียของพี่น้องประชาชนในครั้งนี้เราในฐานะ นักการเมือง ขอเสียสละเงินเดือน คนละ1 เดือนจำนวนคนละ 118,000 บาท ช่วยเหลือพี่น้องทหารและประชาชนผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเงี้ย น่าชื่นชมผมจะได้เอารายชื่อมาชื่นชมนะครับยังไม่มีใครมาประกาศช่วยเหลือนะครับ ยังไม่มีใครมาประกาศช่วยเหลือนะครับมีจะมีบางท่านมั้งที่ว่าเสียสละเงิน นะครับเจ้าฟ้าหญิงที่ครับพระองค์ท่านเสียสละเงินเดือนช่วยเลยนะครับ ตอนนี้เห็นมีแต่ในหลวงแหละครับช่วยนะครับ มีแต่ในหลวงรัชกาลที่10ของเราเนี่ยครับช่วย นะครับ ผมไม่ได้ไปว่าแดกท่านครับ นะครับ หรือจะ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับสละเงินเดือนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับแสดงความมีน้ำใจไงนะครับอ๋อมีท่านผู้ว่าโคราชบริจาคเงินเดือนใช่ไหมฮะ ไอ้ผู้ว่าขี่จักรยานผู้ว่าคนนี้เขาเก่งนะที่จริงไอ้ผู้ว่าโคราชนี่มันน่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตกว่านี้นะครับมาเนี่ย ข้าราชการก็เหนื่อยกันนะครับ ผมรู้โดยเฉพาะแพทย์พยาบาลนะครับตำรวจทหารอพปรตอนนี้นะครับประกาศห้ามบินโดรนทั่วประเทศนะ แต่ยังมีโดรน โดรนสอดแนมของเชื่อว่าเป็นของเขมรครับเพราะเขมรเนี่ยซื้อโดรนจากจีนมามีประสิทธิภาพสูงนะครับมีประสิทธิภาพสูงมาสอดแนมนะครับคลังอาวุธสนามบินอะไรเงี้ย ไอ้ กระสุนข้าวหลามลูกซองนี่มันไม่ถึงแล้วครับ แล้วก็เครื่องแอนตี้โดรนเนี่ยมันก็มีรัศมีที่จะบังคับให้มันร่วงมาตอนนี้แม่นบินสูงครับ บินสูงครับ บินสูงถึงกับเท่าที่ผมทราบนะครับถึงก็ต้องใช้ปืนต่อสู้อากาศยานแตกอากาศยิงนะครับและหล่นลงมาได้2ลำนะครับแต่เขากลัวชาวบ้านตกใจไงที่บริเวณสนามบินเขาเลยประกาศว่าจะมีการทดสอบ อาวุธนะครับแล้วเขาก็ยิงโดรนนะครับปั๊บปั๊บเข้าไปร่วง2ลำนะครับ กระสุนต่อสู้อากาศยานแตกอากาศเนี่ยนะครับ ก็แถวสนามบินเนี่ยอาจจะต้องใช้อย่างนั้นนะครับ ต้องระมัดระวังครับท่านกลับไปก็รีบไปเคลียร์โน่นเคลียร์นี่นะครับมีไก่ก็ขายไก่ไปก่อนมีหมูก็ขายหมูไปก่อนนะครับมีเวลาถึงวันที่7นะครับผมคาดการว่านะครับ น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเขมรแม่งก็ตีรวนอีกตามนิสัยเด็กเกเรนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ